ถ้าเราทำตามสูตรอะค่ะ พริกก็จะออกมาสวยและดกน้ำหนักดีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเรามีพริกสวยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าหาซื้อกันตลอดเลย ในกลุ่มขายพริกซื้อพริกนะคะ วันนี้จอยก็เลยจะพามาดูว่า สาม สิ่งที่เราต้องเตรียมอะค่ะ ก่อนปลูกพริกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Enjoy Farm Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยทำคลิปและเทคนิคดีๆ มาแบ่งปันด้วยนะคะ สิ่งแรกนะคะ ก็คือน้ำนะคะ การวางระบบน้ำ แล้วก็การมีแหล่งน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาเราจะปลูกต้นพืชหรือต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ต้องใช้น้ำนะคะ จอยอะค่ะจะใช้ระบบน้ำหยดนะคะ เพื่อที่จะเป็นการประหยัด เพราะว่าจอยปลูกช่วงพริกช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงฤดูแล้งนะคะ การให้น้ำพริกนะคะ จอยจะให้สองเวลา คือช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าจอยก็จะให้ก่อน สิบโมง จอยตั้งเวลาไว้ เจ็ดโมงจนถึง เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ส่วนช่วงเย็นนะคะ ก็จะเป็น ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาในการให้น้ำเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ พอเรามีน้ำแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมีดินนะคะ การเตรียมดินนะคะ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องไถบุกเบิกก่อน แล้วตากดินไว้ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ข้อที่สอง ไถพรวนให้ละเอียด แล้วตากดินอีก เจ็ด วัน ข้อที่สามค่ะ ยกร่อง สามสิบ เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร แต่ละร่องอะค่ะ ห่างกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ โดยตรงนี้ค่ะ เราจะวัดจากตรงกลางสันร่องถึงตรงกลางสันร่องอีกอันหนึ่งนะคะ พอเราไถในส่วนของตีพรวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจอยก็จะมาโรยปูนขาวนะคะ โรยปูนขาวเพื่อที่จะปรับสภาพดินนะคะ ลดความเป็นกรดค่ะ เพราะว่าดินนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าเคยปลูกอะไรผ่านมาแล้วอะค่ะ เราก็ต้องปรับสภาพดินก่อนนะคะ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ จอยก็จะใช้ปูนขาวประมาณ สี่กระสอบนะคะ ที่ใช้โรยลงไป เราก็ทำการโรยให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยคอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ถ้าปลูกพริกอะค่ะ เขาแนะนำว่าใช้เป็นมูลไก่จะดีนะคะ แต่พอดีจอยไม่มีจอยก็เลยใช้มูลโคที่หมักแล้วนะคะ ไปโรยรอบก้นหลุมนะคะ แล้วก็โรยตรงแปลงด้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะสูตรไม่เหมือนกัน ถ้าใครถนัดแบบไหนหรือว่ามี มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นกันได้นะคะ ในส่วนของปุ๋ยคอก ค่ะ พอเราทำขั้นตอนต่างๆครบแล้ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะ จอยก็นำต้นกล้าพริกอะค่ะ มาลงปลูกเลยนะคะ ตรงนี้จอยนำต้นกล้าพริกอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ มาลงปลูก เวลาปลูกอะค่ะ ก็ลงให้ตรงน้ำหยดนะคะ ที่ ที่มีน้ำหยดลงนะคะ ก็ต้องกะดูว่าตรงไหนนะคะ จอยจะใช้มูลไส้เดือนรองก้นหลุมก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาต้นกล้าพริกลงอะค่ะ จะช่วยให้ต้นกล้าพริกอะค่ะ มีความโตไว แล้วก็ฟื้นตัวไว ช่วยอุ้มน้ำได้ดีด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังจะลงมือปลูกพริก แต่ตัดสินใจที่จะประหยัดงบประมาณ โดยการที่ไม่ปูผ้ายางนะคะ จอยเจอเลยค่ะ ประสบการณ์ตรง เหนื่อยมากค่ะ กับการที่เราจะต้องมาดายหญ้าอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าหญ้าค่ะ เขาได้น้ำเนาะ เขาก็จะโตไว ไวกว่าพริกอีกค่ะ ไม่เข้าใจเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจอยเลยจะแนะนำนะคะว่าถ้าจะปลูกพริกควรที่จะใช้ผ้ายางปูทับหญ้าจะดีกว่า เราจะได้ไม่เหนื่อยอะค่ะ เวลาเรามานั่งดายหญ้าหรือว่าจะต้องจ้างแรงงานคนนะคะ มันจะเสียเยอะกว่าที่เราจะนำผ้ายางมาปูนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีปูผ้ายางสำหรับการปลูกพริกนะคะ หรือว่าถ้าใครกำลังเริ่มต้นใหม่ไม่อยากลงทุนเยอะนะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือเราอาจจะใช้ฟางข้าวนะคะ มาปูทับบนหญ้า มันก็จะทำให้หญ้าค่ะ โตช้าหรือว่าตายไปก็ได้นะคะ ประหยัดงบประมาณไปอีกค่ะ สำคัญที่สุดก็คือศึกษาก่อนลงมือทำนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง สู้ๆค่ะ ท้ายนี้จอยก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จอย ที่จะนำเคล็ดลับและวิธีการทำเกษตรอินทรีย์มาฝาก วันนี้จะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ